อยากจะเป็น จุลเศรษฐี อยากจะเป็น มหาเศรษฐี อยากจะเป็น บรมเศรษฐี อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา อยากจะเป็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิตชีวิตของเราทุกคนคุณสามารถออกแบบเองได้จะให้เป็นเช่นไรทั้งในชาติปัจจุบันและในชาติต่อๆไปคุณสามารถออกแบบเองได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับวันนี้คุณสายใจวรีและผมวีระสุภะดำเนินรายการครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะและก็เช่นเคยนะคะในทุกๆสัปดาห์ค่ะเราจะได้มาร่วมกันเปิดบันทึกหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์ชีวิตเรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญที่มาออกรายการของเรานั้นมากันหลากหลายทุกวงการอาชีพแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะมาเป็นต้นบุญต้นแบบและที่สำคัญจะมอบกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทั่วโลกอย่างแน่นอนอย่างที่ทางรายการเน้นย้ำคุณผู้ชมอยู่เสมอเลยนะคะว่าทุกท่านนั้นคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเป็นคุณครูผู้ให้ครับเป็นกัลยาณมิตรให้กับเด็กดีวีสตาร์และผลพวงที่ท่านได้รับนั้นก็คือความเติบโตนะครับของเด็กๆทั้งหลายนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับเป็นถึงปริญญาธรรม9ประโยคนะครับมีความภาคภูมิใจ
ใช่ค่ะ อืม
และเด็กๆของท่านเนี่ยนะครับเวลาไปประกวดหรือไปปรากฏกายที่ไหนนะครับก็จะได้รับความชื่นชมแล้วก็ได้รับรางวัลมาอย่างสม่ำเสมอท่านบอกว่านี่คือผลพวงของสมาธิวันนี้เราจะมาคุยเรื่องราวต่างๆนะครับในการสร้างบุญสร้างบารมีของแขกรับเชิญของเรานะครับขอต้อนรับทุกท่านพบกับอาจารย์มุกศรีวรพุทธิพงศ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะ แล้วต้องบอกเลยว่าอาจารย์เนี่ยท่านก็ยังเป็นผู้นำบุญอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ก่อนอื่นอยากให้อาจารย์ได้พูดคุยให้คุณผู้ชมทั่วโลกได้รู้จักอาจารย์สักนิดหนึ่งนะคะว่าภูมิลำเนาเดิมของอาจารย์เนี่ยอยู่ที่ไหนอย่างไรนะคะแล้วก็วัยเยาว์ผูกพันกับพระพุทธศาสนามากน้อยขนาดไหนคะ
ก็สวัสดีนะคะ ดิฉันคุณครูมุกศรีวรพุทธิพงศ์นะคะ สถานที่เดิมนะคะ ที่กำเนิดก็คือเกิดอยู่ที่ บ้านโนนเปือย อำเภอสนมนะคะ
ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นหมู่บ้าน
ครับ
ที่เป็นหมู่บ้านมีความเจริญในเรื่องการศึกษานะคะ แต่ว่า อยู่ในถิ่นที่ไม่เจริญรุ่งเรืองนะคะ ซึ่งสมัยแต่ก่อนที่หมู่บ้านก็ไม่มีโรงเรียนนะคะ ดิฉันเป็นคน จบจากโรงเรียนวัดนะคะ แต่ก่อนเรียกว่าวัดศรีลาโนนเปือยนะคะ เป็นวัดเล็กๆ มีพระแค่ 4-5 รูปในสมัยนั้นนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมี
ครับ
4-5 รูปเหมือนเดิมนะคะแต่ว่า
<laughs>
อุบาสกอุบาสิกานะคะประชาชนก็ไปเข้าวัดเข้าวาเป็นปกติ ความที่ว่าดิฉันเคยอยู่เป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนวัด ความที่เราอยู่ในศาสนาพุทธซึมซับมาตั้งแต่เป็นเด็กๆนะคะ
ครับ
มันก็เลยซึมซับมาจนถึงทุกวันนี้ และก็การสร้างบุญสร้างบารมี เราก็คุ้นชินอยู่กับวัดตลอดเพราะว่า เวลาพักของเราก็คือเวลาที่ พระท่านฉันเพล
อืม
ค่ะ
พวกเราก็ต้องพักในช่วง ฉันเพลนะคะแล้วก็เวลาบ่ายโมงก็มาเรียนตามปกติแต่ช่วงฉันเพลพวกเราก็ต้องถวายภัตตาหารเพลก่อน
ค่ะ
ตามที่คุณพ่อคุณแม่ให้พวกเรา นำอาหารเพลนะคะเพราะว่าท่านจะตีกองเพล
ครับ
แล้วคนที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเพลก็ต้องวิ่งกลับไปที่บ้าน ไปนำภัตตาหารที่พ่อแม่เตรียมไว้ให้น่ะเอามาถวายพระ
อืม
แล้วพวกเราที่เป็นเด็กๆตัวเล็กๆก็พากันถวายพระ ก็ความคุ้นชิน ในพระพุทธศาสนาก็เป็นมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนะคะ
ครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราจบป.4 แล้วนะคะก็ ไปเรียนที่อำเภอก็คือสมัยนั้นยังไม่เป็นอำเภอนะคะเป็นตำบล ก็ต้องเดินข้ามน้ำข้ามห้วยไปนะคะ
อืม
เดินไปอีกประมาณ4 กิโลไปถึงโรงเรียน
โอ้โห
ที่อำเภอสนมนะคะ อำเภอสนมก็เป็นอำเภอเล็กๆนะคะก็ไปเรียนอยู่ที่นั่นได้ป.5 นะคะจากป.5
ค่ะ
ก็ ไม่ได้เรียนอีกก็ คุณพ่อก็บอกว่าให้ย้ายโรงเรียนใหม่ไปที่ที่มันอยู่ใกล้กว่าก็ต้องย้ายโรงเรียนไปอยู่ป.6 ไปที่โรงเรียนบ้านบัวโคกนะคะ
ครับ ครับ
บ้านบัวโคกก็อยู่ที่อำเภอท่าตูม นะคะทีนี้เราก็ไอ้นั่นก็เดินข้ามคลองเหมือนกันแต่ว่ามีป่าละเมาะตามทุ่งนาไปอีกนะคะคือชีวิตเป็นนักเรียนมีแต่เดินกับเดิน
อืม
แต่ก็มีเพื่อนเรียนเยอะนะคะ เพราะว่าหมู่บ้านของดิฉันเป็นหมู่บ้านที่ คุณพ่อคุณแม่เป็นหลักชาวไร่ชาวนาท่านจะให้ลูกน่ะสนับสนุนให้การศึกษา
ค่ะ
พวกเราก็เลยพากันไปมีพี่มีน้องญาติโกโหติกาพากันไปเรียนกัน
อืม
ก็ทุกคนก็เรียนจบมาได้ทำงานทุกคนนะคะที่ไปเรียน
อืม
ทีนี้พอจบป.7 นะคะสมัยนั้นป.7 จากโรงเรียนบ้านบัวโคกอำเภอท่าตูม ก็ พากันไปสอบเข้าที่โรงเรียนในจังหวัดสุรินทร์ก็คือทุกวันนี้คือโรงเรียนสิรินธร โรงเรียนสิรินธรเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดแต่ก่อนเป็นโรงเรียนสตรีสตรีล้วนๆเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ไปสอบเข้าได้ก็ ขอโทษนะคะเรียนจบที่สิรินธร แค่มศ3นะคะ เสร็จแล้วก็ไปสอบเข้าโรงเรียนวิทยาลัยครูค่ะ ที่วิทยาลัยครูบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แต่สมัยนั้น ดิฉันสอบได้ เรียน เขาเรียกว่าทไวไลท์นะคะเรียนภาคค่ำ
ค่ะ
ครับ
ภาคปกติ ก็ ส่วนหนึ่งที่เหลือก็คือเราก็จะได้เรียนภาคค่ำก็เรียนช่วงบ่ายนะคะแล้วก็ไปเลิกประมาณ 1 ทุ่มครึ่งก็เลิกเรียนนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะทีนี้พอจบเรียนแค่2 ปีนะคะเพราะว่าเรียนแค่ปกศ ก็อายุแค่17-18 ปีก็จบทีนี้ก็ออกมาเตรียมตัวเพื่อที่จะสอบบรรจุ เพื่อนก็ยังไม่จบม.5 ม.6 ยังไม่จบนะคะเราก็ยังมีเพื่อนกลับไปหาเพื่อนที่โรงเรียนสิรินธรที่เขาเรียนมัธยมปลาย
ค่ะ
ครับ
เราก็จบมาแล้วค่ะทีนี้เราก็เลยได้เปรียบเพื่อนก็คือไปหารับจ้างในร้านอาหารในร้านขายของก่อนเพื่อรอสอบนะคะ แล้วก็ทำงานด้วยแล้วก็อ่านหนังสือไปด้วยก็รอสอบพอสอบบรรจุ ครูเราก็สอบได้ในปี 2522 นะคะ
อืม
ค่ะ
ก็เลยได้บรรจุในวุฒิแค่ปกศนะคะ
ครับ
พอจบพอไปบรรจุปุ๊บโรงเรียนที่ไปบรรจุก็ นู่นไปอยู่ที่อำเภอโนนนารายทุกวันนี้
ค่ะ
แต่ก่อนเป็นอำเภอรัตนบุรีเดี๋ยวนี้เป็นอำเภอโนนนาราย
ค่ะ
ซึ่งอำเภอโนนนารายก็เป็นอำเภอที่กันดารติดชายแดน
อืม
โอ้
ศรีสะเกษนะคะติดชายแดนศรีสะเกษทีนี้จากนั้นดิฉันก็อยู่ที่นั่น2
ค่ะ
ปีนะคะเป็นครู อยู่2 ปีก็ย้ายอีกย้ายโรงเรียนนะคะสมัยแต่ก่อน ถ้าครบ2 ปีนี่มีโอกาสได้ย้ายนะคะ ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองผือไปอยู่หนองผืออีก4 ปีแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ โรงเรียนบ้านเบิกก็อยู่อำเภอรัตนะเดียวกันนะคะ
ครับ
ย้ายมาก็ จากนั้น ก็ย้ายโรงเรียนไปอยู่ที่อำเภอกาบเชิงซึ่งเป็นชายแดน
ค่ะ
อยากไปเสี่ยงโชคที่อำเภอกาบเชิงตอนนั้นติดต่อชายแดนกัมพูชา
อืม
กำลังมีเหตุการณ์ตูมตามตูมตามนะคะ
โอ้
อืม
ก็คือมีระเบิดลงนะคะดิฉันย้ายไปก็ได้เป็นครูเขาเรียกว่าครูกันดารนะคะ
โอ้ โห
จากครูกันดารชายแดนแต่ว่าความว่ากันดารสมัยนั้นมันก็ไม่กันดารเท่าไหร่หรอกค่ะ
ค่ะ
มันมีรถถึงโรงเรียนแต่ปรากฏว่าไปอยู่ก็ได้โดนระเบิดด้วยแต่
อืม
โอ้
ก็
อืม
โดนระเบิดที่โรงเรียนนะคะที่โรงเรียนก็
ค่ะ
เด็กโดนที่ขานะคะแต่เรา
โอ้
ไม่เป็นไรแต่ก็โดนเด็ก
ค่ะ
เด็กนี่รู้สึกจะโดนไป2 คนนะคะ ชื่อว่าโรงเรียนบ้านบักจรัง โรงเรียนบ้านบักจรังนี่แหละเป็นสถานที่ ที่ดิฉันไปอยู่แล้วก็ สนุกนะคะ แล้วก็ สร้างพัฒนาได้ดีมากๆ โดยเฉพาะเด็กชายแดน ซึ่งเป็นเด็กมาจากถิ่นที่ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่นั่นเยอะนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปเจอเด็กนักเรียนท่านหนึ่งที่ตอนนี้ท่านมาอยู่ที่วัดพระธรรมกายแล้วนะคะ ก็คือมาเป็น มาบวชอยู่ที่นี่
อืม
มีอยู่สองรูปก็คือพระมหาประจักษ์และก็พระมหาประพฤติ
อ๋อเจ้าค่ะ
พี่กับน้อง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ปท 9กับปท 8
ก็ท่านก็ตอนปท8ท่านไปอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ไปทั้งพี่ทั้งน้อง
ค่ะ
อืม
ทีนี้ ตอนช่วงปลายๆก็ได้จัดรถจัดอะไรที่หมู่บ้านนี้นะคะแต่ตอนนั้นเราไปใหม่ๆเรายังไม่ได้จัดรถไปวัดพระธรรมกาย
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะว่ายังไม่มีกัลยาณมิตร
อืม
นะคะยังไม่มีกัลยาณมิตรมาแนะนำ เราก็จะรู้จักกัลยาณมิตรเมื่อปีพ.ศ. 2546นะคะ
ครับ
ค่ะ
46พอ46นี้แหละค่ะถึงได้มารู้จักกัลยาณมิตร
ครับ
นะ ที่ได้รู้จักกัลยาณมิตรก็เพราะว่า มีงานบวชของหลวงพ่อนะคะจัดงานบวชรู้สึกจะงานบวชครั้งแรกเลยแหละ 5,000 วัดโอ้ยไม่ใช่ 5,000 ตำบล
ครับ
ค่ะ
7,000ตำบล
บวช ช่วงนั้นจะบวชแล้วก็หลังจากบวชก็จะมีงานเทเหล้าเผาบุหรี่
อื
ครับ
ม
งานเทเหล้าเผาบุหรี่ ซึ่งตอนนั้น ความรู้ของเราก็ยังไม่รู้จักเรื่องบุญกุศล รู้แต่ว่าไปวัด
ค่ะ
เรื่องวัดนี้รู้ว่าต้องทำบุญไปวัด เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ให้เราอยู่ในวัดมาตลอดเนื่องจากว่าต้องไปถวายภัตตาหารอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
ความที่คุ้นเคยแต่ว่า จะให้รู้เรื่องบุญกุศลว่าที่มาที่ไปเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องอะไรยังไม่รู้นะคะ ถึงเป็นครูก็ยังไม่รู้นะคะนี่เรื่องจริงนะคะ
ค่ะ อืม
ไม่เข้าใจคำว่า กฎแห่งกรรมคืออะไรวัฏสงสารอะไรไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องเลยถ้าพูดถึงเรื่องอย่างนี้
ค่ะ
ทุกวัดเลยค่ะที่เราอยู่ตามบ้านนอกนะคะเราจะไม่เข้าใจ
ค่ะ
เพราะว่าพระสงฆ์ท่านไม่เคยพูดเรื่องอะไรนะชีวิตในวัฏสงสาร บุญบาป บุญบาปโลกนี้โลกหน้าอะไรอย่างนี้เราไม่เข้าใจนะคะ
ครับ
แต่พอเราเริ่มเข้ามาเส้นทางบุญจริงๆก็คือ ทางของวัดพระธรรมกายที่กัลยาณมิตรพามาเนี่ย เริ่มแล้วทีนี้ เริ่มซึมซับคงจะเป็นช่องบุญของเราเริ่มเข้าที่แล้ว เริ่มได้ทางแล้วก็เลยเริ่มรู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันถึงบางอ้อแล้วทีนี้
อืม
บางอ้อของเราก็คือ คนเราเกิดมา เกิดมาทำอะไร ทำไมต้องเกิดมา เกิดมาแล้วทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ทำไมมีปัญหาแบบนี้
ค่ะ
ทำไมปัญหามันเยอะจัง ปัญหาที่บ้านก็อย่างนี้ ปัญหาที่ทำงานก็อย่างนี้ ปัญหาคนรอบด้าน แล้วก็ปัญหาในสังคม มันเยอะมาก จนบางครั้ง ก็ มันแก้ไขแก้ปัญหาไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่เข้าใจเรื่องสมาธิ เรื่องการวางใจทำใจเรื่องการปรับตัว เรามีแต่เรื่องอารมณ์เก่าๆของเราก็คืออารมณ์เอาแต่ใจตัวเองร้อนๆเอาอันนี้ไม่ถูกใจก็ แบบยังไงล่ะ คือชนเลยอย่างนี้นะคะ
ค่ะ อืม
อืม
นี่คือนิสัยเก่าๆที่มันเป็นมาอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ คือความไม่ดีของเราคือความเอาแต่ใจต้องชนะต้องเสียงดัง
ค่ะ อื
<chuckles>
ม <chuckles>
ฉันแพ้ไม่ได้งานนี้
ค่ะ
คือถ้าประกวดอะไรยังไงเนี่ย เราจะต้องเป็นแนวหน้าอะไรอย่างนี้ เป็นคนบ้านะคะ
อืม <chuckles>
บ้างานนะคะ เป็นคนบ้างาน
ค่ะ
ทำงานจนทิ้งบ้านทิ้งช่อง ทิ้งลูกทิ้งครอบครัวนะคะ นี่คือนิสัยส่วนตัวเป็นอย่างนี้
อืมค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นเป็นต้นมาเราก็เริ่มเข้าเส้นทางบุญมาตลอด และก็กัลยาณมิตรที่ตามเรามาต้อยต้อยแล้วก็แนะนำชักจูงชี้แนะ ปรับตัวเราปรับใจเรา <coughs> ท่านก็จะชี้ค่อยตะล่อมเรา ท่านจะเก่งมาก ความรู้ของท่านแค่ป.4
อ
อืมื
แต่
ม
ระดับปริญญาต้องยอมแพ้นะคะ
ค่ะ
แพ้โดยอัตโนมัติค่ะ นี่คือลูกของหลวงพ่อที่
อืม
สามารถดึงจิตใจของเราให้หันเข้าทางพระพุทธศาสนาอย่างเต็มตัว
อืม ท่านชื่ออะไรคะ
อืม
จนพวก
บอกได้นะคะ
อ๋อท่านชื่อว่าป้าทองนะคะ
กัลยาณมิตรของอาจารย์ อื
ป้าทองเสาชัยนะคะ
ม ค่ะ
ป้าทองเสาชัยตอนนี้ท่านบวชชีท่านปลงผมแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
บ้านของท่านก็จะอยู่ข้างหน้าวัดอยู่ตรง ถ้ามองไปก็จะเห็นอาคาร100 ปีคุณยายนะคะ
อื
อ๋อ
มค่ะ
มองข้ามไปก็จะเห็นอาคาร100 ปีคุณยาย
ค่ะ
นั่นแหละคือถ้าท่านไปซื้อบ้านไว้ตรงนั้น
อืม
พวกดิฉันก็ได้ที่พักตรงนั้นแหละ
ค่ะ
อืม
ตอนที่เข้าวัดแล้วก็ไปช่วยงานหลวงพ่อ
ค่ะ
การ ตอนที่ยุคของ ทหารล้อมวัด
อืม <chuckles>
<chuckles>
ยุคทหารล้อมวัดเป็นยุคที่ดิฉันประทับใจที่สุดของที่สุดในชีวิต
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่า มันพูดง่ายๆก็คือที่นอนก็ไม่มีเนาะ ที่นอนก็ไม่ใช่ที่นอน มันเป็นสแลน แล้วก็มุงสแลน
อืม
ปูพื้นก็สแลนเขียว
ค่ะ
พอเราจะนอน เราดูแล้วคนไหนนอนยังไง ทุกคนบอกว่านอนได้เลย ชายหญิง
<laughs> ค่ะ
ชายหญิง ชายหญิงก็ไม่เป็นไร
อืม
เราก็เอากระเป๋าของเราที่หิ้วไปนะคะกระเป๋า
ค่ะ
ก็ไปวางซุกตรงเสาเหล็ก แล้วก็นอน
อืม
นอนแล้วก็ไม่มีปัญหานะคะ หลับปุ๋ย
<chuckles>
คือนอนง่าย
ค่ะ
แล้วก็กิน กินก็กินง่าย แต่อาหารนี่ยอดสมบูรณ์พูนผล อาหารมาไหลมาเทมา ตื่นมาก็สวดธรรมจักร สวดอย่างเดียว
<chuckles>
สวดอย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไร สวดแต่ธรรมจักร
ค่ะ
หลวงพี่ท่านก็สุดยอด นี่คือภาพในตอนนั้นที่เป็นคน ช่วยเหลือวัดในการอุทิศตัวเอง
ค่ะ
เพราะเวลาออกจากโรงเรียนเลิกเรียนวันศุกร์เราก็ไปเลย
อ
โอ้
แล้วคุณสามีก็สั่งเลยนะคะว่า
ืม ค่ะ
ห้ามเอาบัตรไป ห้ามติดบัตร เอ้าทำไมล่ะ ถ้าเขาตรวจบัตรแล้วเขาคีย์ข้อมูลไปเห็นเลขรหัสเขาจะว่าเราเป็นครู ไปช่วยงานนี้ระวังนะ
<chuckles>
เขาจะให้ออกจากครู
อืม อ
เขาบอกงี้
ืม
แต่เราก็ไม่กลัวหรอก เพราะว่าไม่ได้มีครูมุกศรีคนเดียว
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ครูอื่นเยอะแยะ ไม่ปีน แล้วครูคนอื่นเขาบอกถามว่าครูมุกศรีแล้วไม่ปีนเข้าไปข้างในบอก ทีนี้คนอื่นก็บอกว่าพระอาจารย์ท่านที่นำไปนะคะ ท่านก็บอกมาใครจะเข้าข้างใน มากับหลวงพี่ หลวงพี่จะพาปีน
<chuckles>
หลวงพี่ก็มีการต่อขึ้นไปข้ามกำแพงนะคะ ขึ้นไป
อืม
แต่ ครูมุกศรีไม่กล้าปีน ก็เลยบอกอยู่โซนนอก
ค่ะ
ป้าทองบอกว่า อาจารย์ไม่ต้องไป อยู่ข้างนอกก็ได้
เออ
ช่วยข้างนอกก็ได้ คนที่เข้าไปก็คือเข้าไป คนอยู่ข้างนอกก็ช่วยข้างนอกไป เราบอกโอเค นี่คือความที่ประทับใจจนฝังจนทุกวันนี้นะคะ
อืม
นี่คือบุญที่ปกป้องพระพุทธศาสนา
ค่ะ ค่ะ
ช่วยหลวงพ่อ
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วบุญที่พาเด็กๆมาวีสตาร์เป็นไงบ้างครับคุณครูครับ
อยากให้อาจารย์เล่าบรรยากาศสักนิดหนึ่งค่ะและเห็นความสำคัญอย่างไรของโครงการเด็กดีวีสตาร์คะ
โครงการเด็กดีวีสตาร์เป็นโครงการถ้าพูดแล้วนะคะ ถ้าโรงเรียนไหนก็ตาม ถ้านำโครงการนี้เข้ามาสู่โรงเรียน
ค่ะ
โรงเรียนนั้น จะมีความเป็นระเบียบ แล้วเด็กจะมีสมาธิดี แล้วครูก็จะไม่เหนื่อย ปัญหาเรื่องเด็กตีกัน เรื่องเด็กหนีเรียน เรื่องเด็กไปเสพยา อยู่ข้างห้องน้ำ เรื่องเด็กรักกันแบบชู้สาวอะไรนี้ จะลดลงนะคะ
อืม
เด็กจะมีแต่ว่า กลุ่มเธอ กลุ่มฉัน กลุ่มเรา กลุ่มนั้น กลุ่มนี้ รับผิดชอบตรงนั้น รับผิดชอบตรงนี้ เพราะโรงเรียนมันใหญ่เนาะ
ค่ะ
อย่างเช่น บริเวณอาคารเรียน บริเวณห้องน้ำ ห้องน้ำอาคาร1 ห้องน้ำอาคาร2 บริเวณหน้าเสาธง บริเวณอะไรล่ะ พระพุทธรูปหน้าโรงเรียน แล้วก็สวนหย่อม สวนเด็กเล่น สวนเด็กอนุบาลอะไรอย่างนี้ มันจะมีเป็นที่เป็นที่แล้วเราก็ โรงเรียนของเรามันเด็กนักเรียนมันไม่ใช่ 20-30 คนนะ นักเรียนเป็นร้อยนะคะ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะแบ่งกลุ่มนักเรียนโดยเฉพาะประธานนักเรียนกับรองประธาน เขาจะช่วยคุณครู แล้วก็แบ่งเป็นกลุ่ม แต่ก่อนเนาะห้องสุขาเขาก็เรียกว่าวิมานเนาะขัด
ค่ะ
เออ
วิมาน กลุ่มใครจะมาเข้ากลุ่มขัดวิมาน ผิวพรรณวรรณะผ่องใสนะ เขาก็จะมีคนวิ่งเข้าไปหาพี่กลุ่มนี้ เอากี่คน เขาก็แบ่งกลุ่มกัน แล้วคนที่เป็นพี่นะคะ เพราะว่าเขาจะมาดูงานที่วัดพระธรรมกาย เขาจะเห็นแล้วว่าห้องน้ำสะอาด จัดรองเท้าอย่างไร เขาก็รู้แล้ว ทีนี้ก็พาน้องทำ ห้องน้ำนี่จะสะอาด ขัด เราเป็นครู เราก็จะซื้ออุปกรณ์ให้พร้อม ก็คือพวกแปรงขัด สกอตไบรท์ แล้วก็คุถังอะไรอย่างเงี้ย เตรียมให้พร้อม แล้วก็ให้เขาขัดขันขัด พื้นให้ขัดโถแล้วก็ล้วงคอ สมัยแต่ก่อนมันไม่มีคอห่าน
ค่ะ
มันเป็นส้วมนั่งยองนะคะ
อืม
นี่คือสมัยแต่ก่อนนะคะ ทีนี้จากนั้นมา โรงเรียนก็ เขาเบา ครูเขาก็ไม่เหนื่อย ครูเวรก็ไม่เหนื่อย
ครับ
นะคะผอ.ก็ ไม่หนักใจ
ค่ะ
เพราะว่า มีวีสตาร์ แล้วก็มีคุณครูมุกศรีทำหน้าที่ตรงนี้แล้วเขาเบาใจ
อืม ค่ะ
จากนั้นมาคนที่เหนื่อยก็คือเรานี่แหละ ที่จะช่วยดู
<chuckles> ค่ะ
บริหารผอ.ก็บอกผมไว้ใจคุณว่าอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ค่ะ
ผมไว้ใจคุณ
อยาก อา
นะ
ค่ะอยากให้อาจารย์ได้เล่าบรรยากาศเวลาที่พาเด็กมาที่วัดพระธรรมกายอะค่ะอาจารย์คะเด็กๆในวันนั้นที่ได้มารวมตัวกันทำความดีอะค่ะกับโครงการเด็กดีวีสตาร์แล้วมานั่งสมาธิแบบรวมตัวกันเยอะเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านคนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เด็กๆรู้สึกยังไงกันบ้าง
เด็กวีสตาร์ เด็กๆที่พากันมานะคะ ก็จะมีคุณครูช่วยมาด้วย แล้วก็
ค่ะ
จะแบ่งกันดูนะคะ ครูคนหนึ่งดู สมมติว่าครูคนหนึ่งดู10คนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ดูแล้วก็จะมีแบบทดสอบเนาะ แบบทดสอบของวัดให้ทดสอบ คุณครูก็จะนั่งอยู่ข้างหลัง แล้วก็จะช่วยดูว่า ทำได้ไหมลูก
อ
อันไหนไม่ได้ข้อไหนยังไงอย่างเงี้ย
ืม <chuckles> ค่ะ
ครูก็จะช่วยดูนะคะ แล้วก็ช่วย ให้เด็กทำแล้วก็อ่านให้เข้าใจแล้วก็ส่งเพราะว่าเด็กที่เราเอาพามาเนี่ย ไม่มากนะคะแค่รถคันเดียว
เออ
รถคันเดียวก็โอเคแล้วค่ะ ครูมากันสองคนก็ช่วยกันคุม แล้วแต่ละโรงเรียนเขาก็จะจัด รถคันหนึ่งบ้างถ้ามีครูเยอะๆก็จัดสองคันบ้างอย่างนี้นะคะ แต่ของเราเนี่ยมาคันเดียว
ค่ะ
ครับ
มาคันเดียวทุกปีค่ะทีนี้เด็กก็จะ เด็กมีความสุขเด็กเขาจะไม่นั่งอยู่กับที่นะคะพอเสร็จปุ๊บเขาก็จะพากันลงไป
ค่ะ
ตอนที่ปีที่ฝนตกแบบว่าน้ำหยดติ๋งๆนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
พอลงไปปุ๊บปรากฏว่าฝนเท ซูซ่าซูซ่าแต่ถามว่าเด็กถอยไหมไม่ถอยนะคะเด็กก็เดินไปรอบมหา
อืม ค่ะ
ธรรมกายก็ไปจัดแถวแล้วก็ไปนั่ง ไม่ลุกอีก กราบก็กราบแบบฝนนะคะเปียกเปียกไม่เป็นไร ถามว่าคุณครูได้ไปตากฝนไหมคุณครูที่ไปตากฝนก็คือคุณครูผู้ชายนะ
ค่ะ
<chuckles>
ฉันเองไม่ได้ไปตากเลย <laughs> ไม่ได้ตากฝนแต่ว่ารอรับเขา พอกลับมาก็ มาช่วยเขาเช็ดผมเช็ดหัวเช็ดตัวให้แห้งนะคะเช็ด ให้ผมเขาแห้งตัวเขาจะไม่สบาย แต่ถามว่าเด็กเจ็บป่วยไหม เด็กก็ไม่เป็นไรเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
กลับบ้านก็หายดีผู้ปกครองก็โอเคผู้ปกครองไปด้วยนะคะแต่ว่าไปไม่เยอะเพราะว่ารถเต็มเราก็จะเอาแต่ผู้ปกครองที่เป็นตัวแทนเราหาอาสาผู้ปกครองหนึ่งท่าน
ค่ะ
อืม
เพื่อความสบายใจค่ะผู้
อืม
ครับ
ปกครองจะต้องไปทุกครั้ง
ค่ะ
อย่างน้อยผู้ปกครองจะต้องไปสองคน
อืม
อืมดีจังเลยค่ะ
นะคะ ครูสองคนค่ะอย่างน้อยนะคะครูสองคนผู้ปกครองสองคน ดูแลเด็กนะคะเด็กเราจะไม่เกิน20คน
ครับ
ไปไม่มากนะคะไปได้แค่นั้น นอกนั้นก็จะเป็นโรงเรียนใกล้เคียงเราก็จะ
อืม
อืม
นัดแนะกันไปสนุกเด็กก็วิ่งไปแต่ละฐานนะคะ
<chuckles>
ค่ะ
ฐานอะไรล่ะเขาไปแสดงความสามารถเนาะ
ครับ
ไปแสดงความสามารถยิ่งมีไอ้ฐานที่เป็นนรกสวรรค์อะไรนะคะเขาจะตื่นตาตื่นใจแล้วก็จะมาเล่าให้ฟัง
อืม
โอ
ค่ะ
้
อู้เป็นอย่างเงี้ยคุณครู สนุกไอเนี้ยเขาก็จะมาเล่าแบบตาแตกตื่นนะคะเด็กบ้านนอกนะคะ
อืม
พอกลับ
<chuckles>
<chuckles>
มามาเล่าให้เพื่อนเพื่อนฟัง
ค่ะ
เสร็จปุ๊บไปอะไร มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไปชมภาพยนตร์มีชมภาพยนตร์ด้วยใส่แว่นเนาะ
ค่ะ
ไอเรื่องอะไรสามมิติสามอะไรนะคะ
ค่ะ
เขาก็โอ้ชอบค่ะนี่คือประสบการณ์ที่เขาไปลงฐานไปเข้าฐานเสร็จแล้วก็ได้ความรู้ได้ตอบคำถาม
ค่ะ
แล้วก็ตอบอะไรได้จักรยานด้วย
อืมของขวัญ
โอ้
มี
ของขวัญ
โชคได้จักรยาน
ค่ะ
เสร็จปุ๊บได้ของขวัญหอบมาใส่ย่ามสะพายมา
ค่ะ
ใส่ย่ามสะพายมาแล้วก็บอกว่าคุณครูขาวันนี้น่ะหนูได้รางวัลเยอะหนูดีใจหนูจะไปให้น้องด้วย
อื
อืม
และ
ม
เนี่ยคุณครูได้ทั้งมีตุ๊กตาด้วย
อืม
แล้วก็มีใครได้จักรยานคันหนึ่งแล้วจะเอาจักรยานไปยังไงคุณครูเอาขึ้นหลังคารถก็ได้ไม่เป็นไร
<laughs>
บางทีก็เอาไว้ใต้ท้องรถบัส ใต้ท้องรถบัสได้
อืม
ค่ะ
เพราะว่าจักรยานมันไม่ใหญ่มาก นี่คือประสบการณ์ที่เด็กๆไปแล้วเด็กๆก็มีความสุขในเรื่องวีสตาร์ทีนี้พอมาถึงโรงเรียนเด็กเหล่านี้ที่เป็นตัวแทนพอกลับมาเขาก็จะไม่มาอยู่นิ่งนะคะ
อืม ค่ะ
เขาก็จะกระจายบอกเพื่อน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 ก็จะเล่าบอกแล้วก็ไปเล่าบอกผู้ปกครองและผู้ปกครองที่ไปก็จะมาเล่าบอกต่อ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 กัน
อืมค่ะ
อืม
ในที่สุด งานบุญงานกฐินงานอาวีสตางานโรยดอกไม้โปรยดอกกีบกุหลาบโปรยอะไร
ค่ะ
พอจัดรถพรึบเต็ม
อืมอ่ะ
นี่อ่ะให้อาจารย์ได้พักสักครู่หนึ่งก่อนนี่แค่เบรกแรกใช่ไหมคะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาติดตามนะครับว่ากิจการต่างๆที่เด็กๆเข้ามาแล้วเขาปลื้มปิติแล้วก็ไปชักชวนกันมานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเติบโตของเด็กๆทุกคนนะครับพอเติบโตไปแล้วเห็นว่าไปประกวดที่งานไหนๆก็ตามก็จะได้รางวัลกันมาหมดเพราะว่า
อ่ายังไม่หมดยังไม่หมด ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วเก่ง
เด็กนั้นมีสมาธินะครับ
เก่งและดีค่ะ
ครับและในช่วงนี้เห็นอาจารย์หรือว่าคุณครูมุกศรีใส่ชุดนี้ก็คือแน่นอนกำลังอยู่ในเทศกาลของการบวชอุบาสิกาแก้ว
ใช่ค่ะ
นะครับคุณครูเองก็เข้าอบรมแล้วก็ชักชวน พี่น้อง
ค่ะ
นะครับผู้มีบุญทั้งหลายมาร่วมกันอบรมนะครับเดี๋ยวช่วงหน้า
รวมถึงนะคะกฐินต้องบอกว่า30,000วัด
ครับ
ทั่วไทยบรรยากาศจะเป็นอย่างไร
ช่วงหน้ามาติดตามครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
พักกันสักครู่ค่ะ
อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา